มาเต็มเลยอยู่วัดโบสถ์นะพาแม่บีมาทำบุญใช่ไหมพท่ว่าขอพรพรุ่งนี้แม่บีผ่าตัดใช่ค่ะอันนี้ผ่าตัดใหญ่อืมทำไปสุวรรณเธพี่ว,าวา่าถ่ายได้ถ่ายได้ป่าว I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement Everything I do, so instinctive and so passionate Every word I move, so descriptive like an adjective I gotta bend better against people who patented Being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks, this and that, nasty slow, spitting spittin fast. I could roast, I could gas, think I'm okay paying last but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious. You think you're with my time, you're delirious, mysterious. Because you are behind the thing exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say the back. I want you to feel free from the chains. Oh, let me go away. Oh, to. come on. เอเทียนเลาแค่เสร็จตรงนั้นแหละเสียนไรตรงนี้เขา่งขาติปดโอ้อหหมอหวไม่ใส่ถูกเลยนะเราโอ้โหเป็นร้อยเลยฮะ I'm not giving up, though I'm not giving in. I will make it to the top, taking off and I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, I never got anyone's help. I have to do it all myself. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fake news. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up and make a statement. I don't never slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fake news. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up. ป๊าป้าไปก่อนนะพี่วางไออย่างเดียวเลยไม่สบายอ่ะปัดนี้สวยมากเลยนะแนะนำให้มากันนะเนี่ยชาพี่วาง อเดินชวนเดินข้างบนนะวะัดทังไหว้พระยังเงี้ยไหพระยังเงี้ร้อยห,หนูเว้ยเป็นเด็กดีเหรอไม่คือไม่โซนนะใยากกับมา้าเถอะ <c oughs> ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว <c oughs> ไม่ไหวอะไรอะไรไม่ไหวใช้ยากกระไม้ได้อ๋อยากกระไม้ไหวเหรอ เย็นไหมครับร้อนแต่ลมมันได้งพัดใช่ลูกร้อนแต่ลมมันยังพัดใช่ไหมท่านไม่ล้มหรอรอพ่นพี่จะรอไม่ไหวเดี๋ยวปาขอไหว้พักแป๊บนึงนะช่วไหวจิงโบด้าจ่งแปดติดกันนะจ๊ะ อ, <Okay. S 3> อันนี้วิหารหลวงพ่อทันใจนะแต่ตอนนี้เรามาเย็นแล้วเขาปิดละสวยมากเลย รูชาของหลวงพ่อโสธรค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาในเวลาที่เขาปิดทําการแล้วจัน์ถึงสุกค่ะเขาจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเลยแล้วก็ทีนี้ค่วะวันเสาร์ที่เขาจะเปิดเจ็ดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงนี่ดูภายนอกไปก่อนแล้วกันดูนี่เรามีองค์ใหญ่อยู่ข้างหน้านี่แม่บีนี่ข้างหน้าแม่บีเลยเนี่ยเห็นฐานแดงๆไหมนี่นี่ก็หลวงพ่อโสธรนะมากราบไหว้กันได้นะเพื่อนๆใช่ไหว้ตรงนี้กันแทน ใหญ่ป่ะพี่เอวังใหญ่มากกลับกันี่ใหญ่ใหญ่มากแม่บีขอพรอยู่นะโอ้โหแล้วแม่หิวอ่ะแม่หิวแกกินก๋วยจั๊ อันนี้ก็เป็นสาราพญาปฐุมธานีนะเขามีที่ให้พักผ่อนด้วยเฮ้พบีนี่เป็นที่พักผ่อนใช่ไหมใช่มีห้ำปลาด้วยได้สิได้สิ กว้างเลยยา,ากไปอันนี้แม่น้ำอะไรแม่บีแม่น้ำเำจ้าพระยาใช่ไหมฮะมน,นี่ดูสิกว้างขนาดไหนอ่ะเพื่อนๆตกไปนี่ไม่เหลือซากดูโอ้โหก็ผล่ลูกตาเลยนี่นะ <c oughs> แทนให้ดูนะโอ้<ย>างใ<ถ>หญ่มากเลยโอ้โสะพานโอ้โสะพานพี่ว่าโดดน้ำบ่าง<อ>ฮะ จะโหดอ่ะดูปลาเนี่เห็นว่าเพื่อนเห็นปลาป้าเต็มเลยนี่ปลาตะเพียนเต็มเลยปลาปลาสวายปลาตะเพียนนี่ประเด็นไปดูบุกใกล้ๆกันนะพี่ยาวะเป็นเรื่องอาหารอาหารแบบดีมอยแบบเต็มโบเต็มโบลายสีอ่ะเหรบอาหารบางก็จะมีขนมปังนะอันนี้อาหารเน้นขนมปังตรงนี้ก็ได้เนี่ยลูก พี่ว่าหยอดตู้อันนี้พี่ว่าก็หยอดตู้นะถังเล็ก,ลลกต้องมาหยอดตู้จะไหลลงมาถังละสิบบาทเอ้าไปลองมันก็ไหลไดเลยมาได้อะไพกพา โอ้นไหเห็นรอลอกมาค่อยๆลงให้กับปลาจึงจับกับปลาไป้ป้องันลื่นป้องปลาบันลงมาเป็นทางชันนะโอเคได้ป้อง นี่วายอยู่ในโป้แพรแล้วนี่โอ้มาเต็มเลยเฮ้ยไปวางจะเยันเผือกไป้วายเผือกเลย นี่เพื่อนเพื่อนสบายใจแล้วหัว เพื่อไอว้แล้วลงแล้วอุ้ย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 จงเพื่อใช่ไหมอุ้ยขาชัวรเลยพี่วาให้หารปบาทำทานทำบุญเสร็จแล้วต้องทำทานใช่พี่วา การอาหารปลาก็คือการทาทานเหมือนกันนะน้องๆอ,อู้หเผือกตัวใหญ่เลยนี่นี่เผือกตัวใหญ่เลยเย็นไม่ค่อยได้กินโดนปลาปลาสวายหมด

กว๋วยจับอร่อยมากเลยฮะมาบีเน,นี่ยนะร้านนี้แต่เขาปิดแล้วจะมีน้ำน้ำกินนะนี่ร้านนี้เลยอร่อยมากกว๋วยจับพุ่มบอยนี่เลยที่มาบีจุด